สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับพา FC มาดู รถเกรดนะครับ รถเกรด ทีมงานป๋าเหลาครับคันใหม่ครับผม โคมัตสุนะครับผมนี่ โคมัตสุ น่าจะเป็น ED 376H นะครับแม่ท่อโคตรลั่นเลยอะ โอ้ กำลังเคลียร์ริงนะครับ ปรับเกรด โอ้ หน้างาน3 โลนะครับ ท่อลั่นมากครับผม ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับนี่ สุดจัดครับพี่น้อง แม่งปรับลมแม่ โอ้ แจ๋วมากครับ ปรับฐานด้วยไฮดรอลิกนะครับผมนี่ แจ๋วบ่พี่น้อง โคมัตสุรุ่น เกือบเกือบตัวท็อปนะครับ แต่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นตัวท็อปนะ แต่ว่าเกือบท็อปนะครับผม อะไรครับ ขับสองนะครับ ขับสอง คนหนึ่งจับพวงมาลัยครับ คนหนึ่งจับ control นะครับผมถ้างั้นจะควบคุมไม่อยู่นะครับ อาจจะตกคลองได้นะครับ <laughs> สุดจัดนะครับ เห็นแต่เก่าๆแบบนี้นี่ ทำงานหาตังค์ได้หลายแสนนะครับ อย่าดูถูกนะครับผม นี่ เทียบเท่า 140 แคทได้เลยนะครับ ไม่ใช่การทำงานนะ น้ำหนักครับ น้ำหนักนะครับ เทียบเท่าได้เลยนะครับ โอ้ สุดจัดครับ เนี่ยเป็นไหนเป็นไหน ฝีมือไม่ธรรมดาครับคนขับ โอ้ โอ้มีโดนต่อสะบัดนิดหน่อยครับผมท้ายสะบัดนิดหน่อยครับ เคลียร์ลิงเตรียมลงลูกรังนะครับ งานนี้ หน้างานก็ ถือว่าทำไม่ยากนะครับ แต่ก็ทำไม่ง่ายนะครับผม โอ้ว่าแบบใดวะ ทำไม่ยากแต่ก็ทำไม่ง่าย ก็แสดงว่ามันมีทั้งยากทั้งง่ายปนกันนะครับ เพราะว่า บางที่ เป็นดินทรายนะครับ บางที่ก็เป็นดินเหนียวนะครับผมนี่ หน้างานประมาณนี้ครับ มาแล้วครับนะ โคมัตสุ ตัว ท็อปวันเลยนะครับ สูตร 16 16 คูณ 3 นะครับผม ท็อปวันนะครับผมนี่ แหม ใช้ได้เลยนะครับ เป็นคันใหม่ของทีมงานป๋าเหลานะครับ ว่า อีกคันมัวแต่ ทำงานหินคลุกอยู่นะทุกคน มันเขาเรียกว่า งานหลายที่ครับ ไม่ทันกันนะครับผม ก็แบ่งๆกัน ทำนะครับนี่ มาแล้วครับ เป็นไงครับพี่น้องเป็นไง มาตรฐานมาเจ้าวะ คนขับขับสองครับผม คนหนึ่งคุมด้วย control นะครับผมอีกคนหนึ่งคุมพวงมาลัยนะครับ แหม มาตรฐานครับนี่ คนขับขับได้นี่ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ รุ่นนี้นะครับผม สุดจัดเลย เจ้ยเจ้ยเจ้ยโอ้โหตกใจหมดเลย นึกว่าล้อหลุด นิ่มดีนะครับ เครื่องยนต์6สูบนะครับ เสียงลั่นไปถึงนรก ฝุ่นตลบเลยครับผม แน่แน่เป็นไงครับเป็นไง โอ้แรงเฉยเลยอ่ะ ดูอ่ะดูอ่ะ ถือว่าแรงครับ ใช้ได้เลยครับ ความแรงนี่ หน่วยเซเวครับ เดินเซเว <laughs> โอ้ 200,000 วะ โอ้ คันนี้เปิดขายครับ 200,000 บาทนะผม 200,000 บาทมาเอาไปเลย เนี่ย ใช้งานได้ครับ สบายสบายเลย เนี่ย แรงด้วยนะครับ ดูนะ เห็นแต่สภาพนี้นี่ ทำงานหาตังค์ได้เลยนะครับ ฮะ นี่ เป็นไงครับ เป็นไง เดี๋ยว สุดจัดเลยผม เอา โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวรอชมกันตอนปรับเกรดช่วงรอบสุดท้ายครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลำลาท่านไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ